ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็ผมช่องคนอ้วนเกมมิ่งนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น map ผี The Mimic นะครับผมซึ่ง map นี้ถือว่า map ที่หลอนมากๆนะผมซึ่งผมกับเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนใหม่ของผมนะครับชื่อไอซอนะครับผมไอซอเนี่ยผมปรับกราฟิกแป๊บนึงนะครับผมประมาณสองพอละเพื่อมันลื่นนะครับ
บอกบอกหน่อย
โอเคซอคนนี้นะครับผม
พูดต่อเลย
อ่าแนะนำหน่อยสิ
สวัสดีครับพี่
โอเคครับเขาก็เป็นเกย์คนแรกนะผมที่ทำให้ผมนั้นตกใจได้เลยนะผมโอเคซึ่งเราจะมาเล่น chapter แรกนะผมบทผมก็สมุดบทควบคุม chapter หนึ่งนะผม ซึ่งผมสมัคร ไอ ดี ใหม่นะผมเพราะว่า ไอ ดี เก้าเก้าเก้าเยียปองนั้นผมมันเป็นบ้าอะไรของมันไม่รู้นะมันเข้าไม่ได้เหมือนกันนะครับแบบนี้เพราะว่ามันคิดว่าเรามัน bug ครับผมโอเคเรามาเริ่มเล่นกันดีกว่านะครับผมว่าเราจะสามารถเล่นผ่านได้หรือเปล่าแค่แค่ chapter แรกเนี่ยเราไปเริ่มกันดีกว่าไป
ละ
อะไร
อืม
ระเบิดตูม
ระเบิดตายแน่นอนเราเนี่ยโอเคแล้วก็มาตรงนี้แล้วนะทุกคนวันนี้แล้วก็ลังโหลดเลย
อะไรวะน่ะ
โอ้ยผีเลยคำเตือนเกมมีไฟกระพริบและ jump scare
ก็รู้ว่าจะเฮีย
กลัวเลย ไอ้หนุ่มลื่นไหม
ลื่นปลื้นเลยพี่
โอเค เราไปกันดีกว่าเรามีไฟฉายแล้วนะอ๋อไฟฉายเราไม่ต้องเปิดหรอก
เลือดตัวจีคืออะไรวะ
เราวิ่งเลย
เดี๋ยวกันนะขอปรับเป็นโหมดเต็มหน้าจอแป๊บนึง โอเคเราจะได้แบบ jump scare แบบ โฟร์ เค เลยนะครับทุกคน
คนที่อยู่ใน <laughs> ก็แบบอันนี้เลย
อาจจะมีเสียงพัดลมแทรกมานิดนึงแล้วต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมร้อนนะครับอืม
ตัดเดี๋ยวก็ไปตัดออกอะ
เดือนนี้มันร้อนเลย
ไปตัดเสียงพัดลมออกอะ
มันตัดบ่ได้ไอ้
อ๋อมาคือ
ขี้ข้านตัด
อ๋อ
นี่บางสิ่งมีบางอย่างแปลกๆที่นี่นะแล้วก็ฉันคิดว่าฉันควรต้องตรวจสอบโรงเรียนโรงยิมนี้สักหน่อย
ว้า
เอ้ย เสียงเฮียหรือว่าชัด
ไอ้หนุ่มได้กรีดหรือเปล่า
อ่า นายของเรานะ
ฉันถามว่านายได้กรีดหรือเปล่าเมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงปี๊ดแป๊บหนึ่ง
ๆมันเสียง
เราเราเล่นแบบเราเล่นแบบนี้ไม่เป็นอ่ะ
เออเธอหน้านายแน่แค่นายแค่ในผีนะทำตามที่ quest มันบอกแค่นั้นเอง
ได้ปรับภาษาไทยยัง
ไม่ต้องกลัวนะทำคอนเทนต์หน่อยนะไม่ต้องกลัวหรอก
ถ้าเจอผี jump scare ก็กรี๊ดเลย
โอเคเรามีเพื่อนข้างๆเราเรามีผมมีเพื่อนต้องใช้กุญแจนะ
เอ้าเพื่อนตะกี้หายเพื่อนเมื่อกี้หาย
มันมันมันต้อง เออมันออกไปแล้วมันขี้ขาดนะ
ข้างหลังมีประข้างหลังมีประตู
เราต้องไปข้างหลังนะ
อย่าทิ้งเรา อย่าทิ้งเรา
ก็ มันไม่มีผีอย่ากลัวเราเคยเล่นมาแล้วแบบเนี้ยเราเคยเล่นเรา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 เคยเล่นมาแล้วไม่ต้องกลัว แล้วก็เพื่อนผมนี่เพื่อนผมนี่จะตายรัวๆนะทุกคนเพื่อนผมนี่
แต่เรากลัว
ไม่รู้ว่าจะตายเรื่อย
โอเคทุกคนคลิปนี้อาจจะดูไม่ค่อยน่าสนใจแต่แน่นอนว่าได้แบบระบบ jump scare แบบเต็มระบบแน่นอนนะครับทุกคน
chapter สามมันน่ากลัวน้อยกว่านี้อีกเฮ้ย
chapter สามไม่ค่อยน่ากลัวนะมันเป็นแนวปีศาจแล้วอ่ะมันไม่ใช่แนวผีอ่ะ
ไฟฟาวเดอะคี
ขี่เลย
หยิบหยิบคีย์มาด้วย
แล้วทำไมมันมี
โอเคเราไปกันดีกว่าน้อง
หยิบคีย์มาเลย
อันนี้ที่ไหนอ่ะ
ฮะ
ลาควาติกอะควาติก เอ้ย
อควา
ควาติก
ลาควานจ้าอะควาติก
โอเคโอเค aquatic
มันเล่นมุกอควาติก
aquatic อะไรวะกูยัง
น้ำทะเลแปลว่าทะเลแปลว่าน้ำอควาติกคือน้ำลึกนะ
นั้นมันบอกอยู่อะควานจ้าอะควาติก
<laughs> โอเคเราไปกันดีกว่าทุกคนไปปลดล็อกประตู
เบรกหน่อยเบรกหน่อยเริ่มเหนื่อยละ
ลากวินต้า ลงยิมเหรอวะมันลากวินต้าแล้วทุกคนชื่อดูแปลกๆนะมันเป็นสนามบาสเกตบอลนะทุกคน
ไม่ เวลากินตานี่ Aztec Empire
โอเค
อยากจะบอกเธอไง
ยังจะ
อ่าเราเปิดมาแล้วทุกคนว้าวต้นซากุระสุดสวยนะครับผม สวยอยู่นะนะครับกราฟิกอาจจะต่ำนะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาอัดคลิปมันจะได้ลื่นๆนะทุกคน
ดูข้างหลังเพื่อนมึงหาย
ไอ้ซอมึงหายตัวไปไหนเนี่ย ไอ้เวนเอ้ยเรามาดูภาพตรงนี้เหรอ ไอ้ตรงนี้เป็นปีศาจ
ผีขนยาว
How did the sakura tree grow in the middle of the
มันอ่านภาษาอังกฤษของแล้วแล้ว
อ่ะ
เฮ้ย
โอเคเราจะไปห้องไหนก่อนดีห้องนี้ก่อนแล้วกัน
ยามจะมองจ้องเธอเฉยๆที่
เดี๋ยว
ว่าเธอ
อะไร มันไม่มีอะไรหรอกโอ้
ทำไมมันวิ่งได้วะ
โหเพื่อนผมจะตายแล้วเพื่อนผมจะตายแล้วทุกคน ตรงนี้ไม่มีเลยหรอทุกคนนะอย่าไปกลัวมันเลยตรงนี้อ่ะเรามาเรามาดูตรงนี้ดีกว่า
เชื่อดิจะมีจัมสแกร์ นั่นแก
เฮ้ยไอ้หนุ่มอย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตายไอ้หนุ่ม มันไม่ทำอะไรหรอกมานี่ก่อนมานี่ก่อน
เพื่อน
มันไม่ทำอะไรหรอกมันไม่ทำอะไรหรอกมึงมาตรงนี้ก่อน มาตรงนี้ก่อน โอเคโอเคมันมันแค่มาโผล่ให้เราเห็นเฉย
วิ่งสู้ชีวิตยังกับกว่าหลัด
โอเคโอเค
ยังกับหลัดละ
อย่ากลัวมันเลยนะ มันก็แค่ปี
ก็บอกอยู่ว่า ก็บอกอยู่ว่ากลัวผีไม่ควานกันมากไหนแอดแมม
อันนี้อะไรเนี่ย
<laughs> โอเคจดหมายธรรมดานะโอเคเราลงไปกันดีกว่านะครับผม ผมคือหมอปลาไงล่ะทุกคนหยอกนะครับไม่
โอ้ยเชี่ยเสียง
กูซ่าปลาภัย เฮ้ยอย่ากรีดดิเดี๋ยวได้กรีดจริงได้ตายจริงนะเออ
กรีดจริงหายใจไม่ออกเลย
โอเคทุกคนเราจะ speedrun ไปเลยนะวิ่งไปเลย stamina หมดช่างแม่งมัน เฮ้ย ไอ้หนุ่มดูสิข้างหน้ามีตัวอะไรวะเฮ้ย
ทำตัวดูไม่กลัวผีเลยดี
เออนายอย่าไปกลัวผีมันเลยผีมันก็แค่ผีนะมันก็แค่เป็น
มันมาแล้วอ่ะ
มันก็แค่วิญญาณอ่ะ อย่าไปกลัวมันไปข้างหน้าเลยไปข้างหน้าเลยไปข้างหน้าเลยไม่ต้องกลัว
เออ ไม่เอา
เออไปเลยเชื่อเราเถอะ
กลัวผีจริง
ไม่เอา
ว่ากลัวผี ว่ากลัวผีสุด
สวัสดีนายเป็นยังไงบ้าง
ว่ากลัวผีสุดชีวิต
เฮ้ยนายสูฟังนี่นายจะตายกว่านี้อีกนะ
โอ้
กูฟังแล้วแบตหมด
ไม่ผมฟังสายนะ
หมายถึงแบตหมด หมายถึง
ตรงนี้
โอ้ยตรง
โทรศัพท์แบตหมด
ตรงนี้ไม่ไม่ตรงนี้ไม่เจอ
มันมัน โทรศัพท์แบตหมดใช่ไหม
ก็จะตรงตรงสะพานมันมีผีฮะ
มันถามไหม
ไม่มีไม่มีตรงนี้ไม่มี
ที่ มี
มันไม่มี
มี
โอ้ยอย่าเถียงเนี่ยมันไม่มีก็คือไม่มี
ไม่มี
เสีย
เนาะ เออทุกคน
เจอแล้วเจอแล้ว
ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีเห็นไหมเพื่อนเราบอกยังไม่มี
ด้านบ้านลบเกมทิ้งไปแล้ว
มันมีมี มันปรับใหม่แล้วมันไม่ไม่มีหรอก
ยามจะมองจ้องเธอไปใจพี่รู้จักใจว่าเธอใจเย็น
เออลองให้
ลองร้องเพลงไปกบหัวกบเกลื่อนความกลัวของนายในจิตใจของนายนะ
ลองให้หนึ่งร้อย
เว้ย
ไหน
<laughs> ทุกคน
โอเค โอเคนายถึงจุดนี้แล้วนายอย่ากลัวนะเพราะตรงนี้เป็นจุดที่น่าระทึกที่สุดในโลกแล้ว
นายอยากกลัวเพราะจุดนี้เป็นจุดที่น่าระทึก
ตรงนี้นี่แหละหนีผี หนีผีของแท้
แล้ว แล้วผีอยู่ฝั่งไหนอ่ะ
ไม่ฟังฟังเสียงมันอ่ะฟังเสียงมันถ้าเสียงอยู่ใกล้ก็หนี
ไม่ไม่ไม่แล้วแล้วข้างนอกนี่คือ safe zone ไหม
safe zone safe zone
โอเคเราเราจะยืนอยู่ตรงนี้แหละ
เข้าบ้านแล้วมาช่วยกันหากุญแจสิวะไปหากุญแจแล้วไปหาทางออกเว้ย
มันอยู่หลังนายอ่ะ
ไม่เห็นจะมีอะไรขี้โม้ ก็มาสิเฮ้ยมันจะกลัวอะไร โอ้อัดคลิปซะแล้วมันต้องให้ไม่ได้คอนเทนต์หน่อยสิ
ให้หนึ่งบาท
ก็นี่ไงคอนเทนต์เนี่ย
ให้ผี jump scare เลย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นู่นอยู่ห่าง
ลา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 ฮัมดำ
ไม่
ฮัมดำ
คลิปติดเหลืองไอ้สัตว์ คลิปติดเหลือง
แล้วเอ้า
เซนเซอร์สิ
ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมวะเนี่ยเดินกลับหลังเดินกลับหลังเดินกลับหลัง ผีมาเหรอผีมาเหรอ
ยามจะมองจ้องเธอไปใจพี่พูดจากใจว่า
ก่อนน่าจะ
มาได้อยู่นะ
ผีมาเหรอ ไอ้หนุ่ม
เราตาย
โอ้ shit
มันกลัวผี
ทุกคนผมหาทางเข้าไม่เจอเออผมหาทางไปกุญแจหากุญแจไม่เจอตรงตรงนี้ทางตัน
รีบๆวิ่งกัน
ฟังเรานะนาย
เออออกมาก่อนไม่ต้องกลัวหรอกเฮ้ย
มันตายได้ไหม
มันก็แค่ผ
เราเกลียดนี่มีอีกอย่าง
ีอ่ะ ผีมันคือแค่
เราเกลียดนี่มีอีกอย่างหนึ่งคือ เวลาเราเลี้ยวอ่ะเราจะชอบจ้าเอกับผี
อ๋อผี jump scare นายแบบ
เราเป็นแบบนั้นตลอดเว้ยเราเลยไม่ชอบอ่ะ
ขวาหลายแซปี
ใช่ทางนี้ไหมเนี่ยทุกคนผมไม่รู้เลย ผมจำไม่ได้แล้วไม่ได้เล่นแบบไม่ได้เล่นแบบนี้นานนะไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นแบบนี้นานนะ
เดินไปเลยสุดขอบ
โอ้ยเหี้ย
นายอยู่ไหน แล้วเรา
คนเฮ้ยเจอผีเจอผีเจอผี
กระโดดนะวิ่งกระโดด
ฮีฮี
อีเวนต์มาสอนกูว่าวิ่งต้องวิ่งกระโดด
โอเคมาถึงจุด safe zone แล้ว เฮ้ยนายนายอย่าไปกลัวเลยมามาตามเรามาตามเรา
อยากปิดประตูอัดเลย
ตามเรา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 อย่าไปกลัวมันก็แค่ผีนะเฮ้ยอย่าไปกลัวมัน
ไม่ก็แค่ผี
มันก็แค่ผีอะเพื่อนมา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 
ก็บอกมันก็แค่ผี
ผี ผียังมีอยู่จริงหรอก
และเราก็เคย
อ่ามาตรงนี้ลองมาตรงนี้ดู เราก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าทางที่มันไปเอากุญแจอยู่ตรงไหนวะ
แยกกันไหมล่ะ
เจ๊ก็เฮียละไอ้เนย
โนโนห้ามห้ามโนโนห้าม
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โห กูจะเจอ
ตัวอะไรนี่
ใคร
โอเคได้เวลาตามหาประตูแล้ว
<laughs> ใครมันนอนอยู่นี่นี่
แค่เราตามหาประตูเจอแล้วก็สามารถออกจากตรงนี้ได้แล้ว
ใช่
มันไม่ได้อยู่ใกล้ๆ
เดี๋ยวฟังเสียงก่อน
อยู่ไกล
ยามจะมองย้อนเสียใจ
ฟังนี่ ไอ้หนุ่มรอรอเดี๋ยว ไปดูก่อนนะ มันไฟแถวแถวแบบแถวแถวตรงแถวตรงประตูนั่นอยู่ตรงแถวนั้นอ่ะ กุญแจอยู่ที่นายนะโอเคนายรออยู่ตรงนี้นะ
เดี๋ยวไปเสี่ยงชีวิต
แล้วทำไมกุญแจอยู่ที่เราอ่ะ
กุญแจที่นายหมดเลยแหละ ตรงนี้ทางตัน
อันนี้มันคีย์สามนี่
ใช่คีย์สามแล้วเปิดล็อกประตูกุญแจสามนะ ทางตันนี่แหละ
โอเคเก็บเก็บไว้ในกระเป๋าก่อน
ตรงนี้ไม่มี
ถ้าตายกุญ ถ้าตายกุญแจตกใช่ปะ
ใช่ตายแล้วกุญแจหาย ผีผีผีเราเจอผี ทีโพสเลยกูตายเลย
ผีที่โพสเลย เป็นไร
เดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันไปหานายเดี๋ยวฉันไปหานาย
อยู่ในฮะ
กุญแจที่นายใช่ไหมตอนนี้
เรามีกุญแจสามตอนนี้อยู่ใน inventory
โอเคโอเคโอเคดีแล้วดีแล้ว
ตะกี้กูก็ยังตกตกข้างนี้
โอเคทุกคนอ่าคลิปนี้อาจจะต้องตัดไปหลายตอนอยู่นะทุกคน
ตอนที่โดนผี jump scare ด้วยกันที่โพส
ทีโพสเลยอ่ะไม่เอ้าเฮ้ยทางตันเหรอ
แรงเราหมดแรงเราหมด
ตรงนี้นิว
ก่อนแล้วเบรได้เลย
อือ
ใช่
ไอ้หนุ่มหนีไปหนีไปหนีไป
นี่อยู่ในห้อง safe zone เรียบร้อย
ตายเหรอ ตะ
สับตีนแตก
ยังไงกุญแจที่นายอยู่ใช่ไหม
เออ
เราต้องเดินไป
กุญแจที่นายอยู่ใช่ไหมกุญแจที่นายอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวเราไป
โอเคโอเคเราจะเราจะตัดไปตอนที่เรานั้นสามารถอ่า
เออหาทางออกได้
โอเคโอเค ตอนนี้เราก็ได้เจอประตูทางออกแล้วนะผมเราใช้เวลานานมากกว่าเราจะเล่นถึงได้นะครับ
ไปรับเพื่อนเพื่อน
โอ้ กว่าเราจะเล่นถึงนะโอ้โหทุกคน จะตายเลยนะครับ
น้ำตาจะไหลโอ้
ตายไปหลายรอบเลยนะเพื่อนผมบอก
สิบะ น้ำตาจะไหลสิอาย
คือมันมาแบบ มันชอบมาจังหวะที่ stamina หมดแล้วหนีมันไม่ทันอ่ะ
เออ แม่ง
โคตรหัวร้อนเลย
โอ้ย
หัวร้อนพระแดด
แต่เมื่อกี้ เมื่อกี้ก็ไม่มีใครกรี๊ดนะครับ
<laughs> เดี๋ยวโอ้กรีดหัวร้อนกันมากกว่าทำไมวาบนานจุบ
หวานน้ำจังวะ
มันมัน
วาบ
วานานอ่ะ
ขึ้นแบบดำๆเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ มันทำ
รอไป โอเค เราตัดไปตอนที่เรานั้นก็ว้าไปตรงนั้นดีกว่า
บ้าน
โอเค ทุกคนผมก็ได้มาตรงที่ด่านต่อไปแล้ว เมื่อกี้ผมเกือบตายเลยตายหลายรอบแล้วใช่ไหมพี่เก
อย่าต่อ
ใช่
โอเค เราไปกันดีกว่า ตรงนี้ยังไม่เจอผีนะทุกคน ตรงนี้เป็นแบบธรรมดาธรรมดานะ
กำจัดความ
มันมันจะมีจำกัดเกมไหม
มีนิดนึงก็คือหลินก็ผู้หญิงเล่นเล่นทรงซ้อ นั่นน่ะข้างหน้าน่ะเห็นไหม
นั่นอะ แทนที่จะพูดว่ากลัวผีควรพูดว่ากำจัดความกลัวออกไปเลยมากกว่าดู
แม่นี้มีบนคนละใหญ่หลวง
ใช่ แม่เรามีบุญมากเลยนะทุกคน
ปั๊บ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 เติมเติมแรงก่อนอันนี้ก็รีบจังเลยเฮ้ย
มานี่
ไม่กลัวผีอ่ะกูวิ่งเข้าใส่เลย นี่
I feel good
ตื้อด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 ื้อ
I feel good.
โอเคเรามาถึงหมู่บ้าน หมู่บ้าน หมู่บ้านลับในญี่ปุ่นแล้วนะทุกคน
Save spawn ยัง
เราก็มาหา เฮ้ย เราต้องไปคุยกับชาวบ้านกันสิ เราต้องลอบเร้นข้อมูลนะ
ของก็ก็ตายเยอะเหมือนกัน
นี่ ฉันไม่เคยเห็นในแถวนี้เลยนะ มาจากไหนกันเนี่ย
I haven't seen you around before.
อืมเอาละ
Yeah,
เอ่อ เอาละโปรดระวังที่นี่ด้วยนะ
this way
ที่นี่มันมีผีและเมืองที่เขาไม่ได้กลับมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
I around
พี่ชายของฉันเพิ่งเข้าไปในเมืองแล้วก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย
I
ไม่ต้อง อ่านนะ เดี๋ยวฉันอ่านเอง
don't know how much long.
เดี๋ยวฉัน อ่านเอง ฉันไม่รู้ว่าฉันจะได้ ฉันจะอยู่ที่นี่ได้นานแค่ไหนนะ เธออาจจะดู อืมก็เอออาจจะดูเราในขณะที่ฉันกำลังพูดอยู่ หากคุณเคยเห็นผู้หญิงเล่น อ่า บีว่าก็สายเกินไปแล้วเนาะ
เคย
คนเล่นติ๊กต็อกเมื่อกี้มีว่ะโอเคเราไปกันดีกว่านะทุกคน
คนสีซอ
อ่า ตรงนี้นะต้องระวังนิดนึงนะอ้อย
ระวังหุ่นจำ
แป๊บยังอ่านไม่จบ
โอเค
กด skip รัวๆเลย
โอเค นะครับ
ระวัง
เมื่อเมื่อกี้นายอ่านว่าอะไรนะ
บอ spoil บอ spoil บอ spoil
ฉันอ่านว่ามันจะมีสาวเล่นบีสวอมแถวนี้นะ
<laughs>
ฉันว่าลองลองลองไปทางนี้ดูแล้วกัน
เออทางนี้มันหลอกทางเดียวกันเนอะ
อันนี้
ก็ทางเดียวกันนั่นแหละ
มันมีถ้ำ
ระวังระวังรูปปั้นด้วยนะอ้อยรูปปั้นมันขยับได้แล้วมันจะมาสำมันจะมาตอกนายสดๆ
ถ้ำด้วย
ต้องต้องหันหลังตลอดอ่ะต้องคอยหันหลังเช็คอ่ะ
ร้อนเลย ต้องหันหลัง ต้องดูนะว่าผีมัน ขยับหรือเปล่า ตรงนี้อาจจะขยับบางตัวนึงนะ ขยับบางตัวนะ
อาจจะมีสะดุ้งเป็นเล็กน้อย ตุปัด
ไปเลย
โอ้โหเพื่อน
เอ้ยฉลาดดีว่ะ
เออฉลาดว่ะนายฉลาดดีนี่
ว้ายโอ้ยเหี้ยเหี้ย
เฮ้ย ผีผีผี
วิ่ง
วิ่งเลยจังหวะนี้ไอ้หนุ่มรีบมาบ้านรีบมาบ้าน
ฉลาดดีเว้ยจริงก็ก็แมป
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เสียเสียงโคตรดัง
มันจะดังตรงนี้แหละทุกคนโอเค ไปต่อเลย
<laughs> เอ้ยมึงทำอะไรอ่ะ อะไร ตะเกีย
ไหนไหนเราลองเราลองหันหลังสักนิด
โอเคเพื่อน ทำไม ก็บ้าแล้วนาย
นี่ไงมันขยับมา
ตัวนี้ขยับนะฉันว่าเดาได้นะตอนนี้ขยับแน่นอน
ลองออกไปนอก safe zone ดิ ชัดเจน
โอ้มันขยับมันขยับ
ไปยับอู้ท้าสงสารดิเว้ยอู้อู้ท้าสงสาร้งานเลย
ไปแล้วไปแล้ว วิ่งแล ววิ่ง speedrun แล้วไม่สนแล้ว กูหมอปลา
เพื่อนล่ะ
เพื่อนไม่รู้
<laughs> เออเเออทั้ง
ไม่รู้คือคือวิ่งเลย
เอ้ยก็มันก็แมปก็มันได้แมปก็แมปไปก่อน
Stamina หมด stamina หมด
โอเค
รอ
พักก่อน บ่ได้
รอเพื่อน
ชุบเบรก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 
โหโหโห
เบรกดังเอียดเลย
ดัง จะมีคนลาบชานทีเดี๋ยวเว้ยไอ้ยัสเลยโอเควิ่งต่อเราต้องออกกำลังกายยามเช้านะทุกคน เราต้องวิ่งเหยาะเหยาะนะ
ทำไมนายสูงสูงจังอ่ะ
เราต้องวิ่งเหยาะแยะนะทุกคนออกกำลังกายยามเช้าอาจจะต้องวิ่งเร็วนิดนึงนะครับ เพื่อให้กล้ามขาเรานั้นได้ทำงานและได้และได้ลดเหงื่อเราออกนะโอเคแล้วได้มาถึงตรง
เอียง
เร็ว
ประตูตรงนี้แล้วนะครับผมประตูแห่งปีศาจนะครับเราดึงไงเนี่ย
อ๋อ
โอ้
กดคลิกเลยเฮ้ยนั่นมันสาวรูปงามนี่วะเฮ้ย
แล้วก็วิ่งไปตอกเลย
นั่นมันสาวเล่นวิซอมนี่วะทุกคน
วิ่งหาวิ่งไปตอกเลย
นั่นน่ะดูสิ
มันคือบีวะบอกว่าบีสวอป
เธอช่างน่ารักอย่างดังนางฟ้าเลย
เล่นบีสวอม เออมันกำลังเล่นเกมบีสวอมอยู่อะดูมาดิ
อืม
กำลังเล่นบีสวอมอยู่อะ
โอเค ยังไงดีอะเราควรจะคบกับเธอดีไหมสักกี่ปีดีอะ
ก็ก็เป็นไรอะทำไมเขาฮัตชิวฮัตชิวอยู่
เออเขา เรากำลังฮัดชิวเขาอยู่นะ เฮ้ยมองเราด้วยอ่ะเขาได้มีใจให้เรานะ <laughs> ไม่ใช่แล้วเฮ้ยบ้านสมัยเก่าโอ
อุ้ยเหรียญค่ะ
แล้วก็ด่าแล้วก็อะไรเนี่ยใครๆดาบ
้ย มันเป็นที่ปิ้งย่างสมัยก่อนของคนโบราณนะแล้วก็มาตรงนี้
แล้วก็ข้างล่างก็เป็นแทม
เป็นถ้ำเลยนะทุกคน
อีกแล้ว
ตรงนี้นะครับ
จำนี่ได้เลยกะ
จำได้สิ
เขาบอกให้ไปทางซ้ายไม่ใช่
ใช่ไปทางนี้นะ แล้วก็ว้าไปเลย
มาแล้ว
โอ้ชิต
แล้วก็มาแบ็ครู
ไอ้ด่านนี้โอ้โห
ชิบหายละ
ชิบหายวายวอดอะ
เหมือนไอ้ผี
ไอ้ด่านเวนนี่มึงชิบหายวายวอดอะ
เหมือนไอ้ผีเขาอุ้ย มัน มันเหมือนไอ้ผีเขาวงมันเหมือนไอ้ผีเขาวงกตอะ
ไอ้ผีผีเล่นเล่นเล่นกีตาร์ผีเล่นกีตาร์แต้ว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 แนวนั่นนะ
ผีเล่น ดูเพลง
อืม ตึง
ปิด
ตึงตึง
เดี๋ยวพอไม่แค่แค่ไข่ไอ้ผี
ด่านนี่แหละ
เขาวงกตกันวะที่มันมึงหัวร้อนเมื่อกี้
แล้ว
เอ้ยตัดตัดไปตอนที่เราออกไปได้เออ
โอเค ทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มาตรงนี้แล้วนะทุกคนซึ่งผมได้ออกมาแล้วเพราะตรงนี้เนี่ยเป็นฉากจบที่ดีเลยนะนะโอเคเรามาละ คลิปนี้ก็ถือว่าน่าจะยาวเอาเรื่องนะน่าจะอัพโหลดนานเลยนะครับ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่
ประตูนี่จะนำไปสู่ที่ไหนกันเหรอ
ตุ้ม
โอ้ เราจบเรื่องนี้แล้วนะทุกคนว้าว
เย้ เดี๋ยวก็ไปอาคลิปสองทีหลัง
โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอบคุณมากนะครับผมที่ดูมาจนจบนะครับผมผมกับเพื่อนไอโซนะครับผมก็ขอขอบคุณคุณมากนะครับผมที่สามารถดูมาจนถึงตอนนี้ได้แล้วฝากกดกระฝากฝากเอาเท้า ไม่มีอะไร
ให้พื้นให้พื้นดินมาสั่นให้พื้นดินมาสั่น
เนี่ย ไม่มีอะไรแล้วเพื่อนมันปีแตกรัวๆเลยโอเคเปิดคลิปปีคลิปก่อนปีคลิปก่อนมึงหันมาก่อน
หันหน้ามาตึ้มคนกัน
ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะผมฝากกับฝากเอาเท้าของคุณไปแตะที่ปุ่มไลค์ให้ครบหนึ่งร้อยไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูนะผมกดแชร์ไปที่ Facebook TikTok ที่ไหนก็ได้นะผมแต่ขอไม่เป็นดราม่าก็พอแล้วก็กด Subscribe ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปได้ด้วยผม
แล้วก็
คุณโซกับคูปองวันนี้ก็ขอขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผม
และ
See you again tomorrow next time บ๊ายบาย
สนับสนุนในการ